วิธีแก้ Youtube ไม่รองรับคีย์นะครับ วิธีการง่ายๆ ถ้า Youtube ไม่โหลด หรือขึ้นว่าข้อมูลผิดพลาดนะครับ ให้เราดูหน้าจอปกติเนี่ยแหละครับ เสร็จแล้วนะครับ ที่รีโมทนะครับ จะมีปุ่มซูมเห็นไหมครับเนี่ยฮะปุ่มซูมอยู่ใต้ปุ่มสีเหลืองเนี่ยนะครับ พอเรากดปุ่มซูมปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นว่า Reset เอ พี ไอ Key นะครับนะแสดงว่ามัน Reset เอ พี ไอ Key เรียบร้อย เพราะฉะนั้น ถ้าเรากดเข้าไปที่ YouTube นะครับนะฮะมันจะอัปเดตคีย์ให้ แล้วก็จะสามารถรับชม YouTube ได้ตามปกตินะครับ วิธีการง่ายๆเลยนะครับนะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ